การสนตะไคร้งัวครับเอามาแล้วก็บ่ต้องเอาลงรถนะครับ สนตะไคร้ ใส่เข้านั่นละบ้านเฮาเอิ้น
ถ้าใส่เข้า
ใส่เข้า บ่ต้องลงรถครับ
กรอกไปก่อน
สวนแล้วจังค่อยเดี๋ยวลง คันเอาลงมาแล้วมันเฮ็ดยาก ถ้ากี่สนยากก็สมัยทุกมื้อสมัยทุกมื้อเฮ็ดง่าย จะนี่ว่าไรตั้งท่ามาอยู่นี่ เอาจักน้อยก็งามดอกลูก ทนเอาจักน้อย นี่แหละครับการสนสะพายงัว งัวใหม่ บ่ทันมีหู
อะไรครับเจอเจ
นิ่งๆลูกนิ่งๆ บ่เก็บดอก เขาว่าแท่งดังครับ ออกมาแล้วบัด นี่แหละครับเรียบร้อยครับ
โอเคนะครับ
เฮ็ดง่ายใช้ยังอยู่ทุกมื้อนี่